สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปรับจ้างอีกแล้วจ้านะคะ พนักงานรับจ้างนี่ชีวิตนะชีวิตต่างแดนก็อย่างนี้แหละนะคะ รับจ้างตลอดเลยจ้า เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้ทำอะไรกัน นะอันนี้เป็นกะหล่ำนะคะ ถ้าใครติดตามช่องของเราตั้งแต่ต้นเนาะก็จะเห็นว่าตอนนั้นเรามาปลูกกะหล่ำนะคะ ก็กะหล่ำมัน ไม่ค่อยห่อนะคะ ปีนี้เป็นไรไม่รู้นะคะ ไม่ห่อนะคะ เจ้าของไร่บอกว่าอาทิบางทีเนี่ยเขาอาจจะแบบเพาะพันธุ์ผิด <laughs> เพาะพันธุ์อันที่มันเป็นกะหล่ำที่มันไม่ห่อนะคะ นี่ มันไม่ห่อจริงๆนะคะ ปีนี้มันไม่ห่อจริงๆนะคะ รู้สึกว่ามันจะมีความห่างเยอะนะคะ อืม แต่ว่าของเขาก็สวยงามอยู่นะนะคะ ดูดู อันนี้ก็แปลกเลยจ้านะคะ มาใส่ขวดนะคะ รู้ไหมว่าทำไมใส่ขวดนะ นกมันกินเยอะมากนะคะ นกมาแทะตลอดนะคะ มีแมงมีโน่นมากินตลอดนะคะ สงสัยนี่เราต้องเอาไปใช้ที่ไร่บ้างแล้วนะคะ นี่มะเขือก็งามนะนะ มะเขือนี้คือเราก็ปลูกเหมือนกันนะของเขาแต่เราปลูกนะคะ <laughs> ก็บอกแล้วไงว่าเป็นพนักงานรับจ้างนะคะ พนักงานรับจ้างก็รับจ้างปลูกทุกอย่างจ้า อันนี้เป็นแตงโมเนาะ แตงโมก็งาม อืม งามงาม โอเคจ้า เดี๋ยวมาชมกันนะคะ มีอะไรกันบ้างเนาะ แล้วก็วันนี้ทำอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันจ้า
这地都多没给干，哎，我屁哦！
เออลี่ แตงใหญ่มือน่ะโอ้วอเตอร์เมลอนตัวลูกใหญ่ใหญ่ ปะ
Yeah.
那个我上次个这做错了，就做错。
哦，我们而且又没我叫刘啊叫不装的。
โอ้ นี่แตงแตง
嗯，嗯，那个我呢？
โอเค
那我叫我提，我俺叫我提个呢。
เอาละโอเคโอ้บอล说这到过来哈。
我么？这个方面看不叫苦，应该是帮忙。
嗯
这么这个呢？你看一讲讲，
嗯。
这一讲就不早还叫刘哎，又忙我都来到路的一抓住的一摸，你起刀着弄的一捞的应该么你捞着好不是？
哦，你搞事，
嗯
我上这个老做个路凹了弄。
，no，去做哈，我嘛要做干啥？
嗯嗯，我弄早起。
着急，那啥呢？被刀呢？被绿呢？啥子呢？
哦，你等哈。
我现在到这路上。
哦。哦哟。
我们干活，好到了。
โอ้เน่าแล้วเนี่ย อืม โอ้หลายลูกเลยนะเนี่ยนะ หืมตก หนักเหมือนกันเนี่ย เล็กๆเลยหนักเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหลูกหนักมากเลย หนักจนล้มหมดแล้วเนี่ย ป้า ลูกนี้ใหญ่มาก เทม โคตรใหญ่เลย ใหญ่สุดๆ 哦，不懂他去了哈。我得过去来。
Họ tới có chỉ lấy hụt lên lấy nè nè. Nên lúa bù lù lú lú bù lù là sao nó.
งานหลักของเราวันนี้นะคะก็คือมันรดน้ำจ้านะคะ อันนี้น้ำตรงนี้นะคะผสมปุ๋ยคอกเข้าไปนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปรดต้นพริกกับต้นมะเขือนะคะมะเขือขมนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะเขาให้ต้องเขาต้องการให้ช่วยในเรื่องของ รดน้ำต้นอะไรเนี่ย ต้นมันเนาะก็มัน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 อะไรล่ะมันบ้านเราอะ <laughs> นะคะเป็น sweet potato นะคะ sweet potato แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะขายขายยอดของมันเนาะ ก็จะมาลดน้ำอันนี้ทุกอย่างเลยนะคะโอเคจ้าวันนี้ก็ทำงานไม่นานนะคะทำงานแค่สี่ชั่วโมงเองนะคะเดี๋ยวมาช่วยกันนะคะ พอดีมาเห็นดอกไม้งามๆข้างๆทางนะคะอย่างนี้มันต้องหยุดนะคะมาส่องดอกไม้ก่อนจะกลับบ้านนะคะ ดอกไม้แปลกๆที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะดอกงามงามอ่ะนะคะสวย สวยๆแล้วก็ชื่นใจมากเลยนะคะ โอเคจ้าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะขอบพระคุณทุกๆการผลักดันนะคะทุกๆการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องนะคะทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆท่านเลยนะคะทั้งที่อยู่ต่างแดนแล้วก็ทางบ้านเราด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ Thank you all my friends that come support my video today. Hopefully you guys enjoy it. Anything, just comment, okay? And I will reach back to you guys as soon as possible. Thank you. Gracias. Enjoy your day. Bye bye.